สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็ช่วงนี้ว่างๆนะครับ กิจกรรมน้อยมากนะ ก็เลยว่าจะมาชวนคุยนะครับ แล้วก็เตรียมทีมนะสำหรับ Master League ซีซั่นหน้านะครับ ก็จะเป็นซีซั่นที่ เจ็ด นะครับอ่าในส่วนของแท็ก Lightning Fast นะครับ แล้วก็แท็ก Rival นั่นเองนะครับ ดูซิว่าจะเตรียมทีมยังไงกันเนี่ยของผมนี่เตรียมทีมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่ามีหุ่นอะไรลงได้ใน Master League ซีซั่นนี้บ้างนะครับ ถ้าเราดูจากแท็ก Lightning Fast นะครับ หุ่นเด่นๆนะ ที่เราน่าจะได้เจอนะครับ ก็สำหรับพวกตัวโจมตีก็น่าจะเป็นเซต้ากันดั้มนะครับไฮนิวกันดั้มนะครับอ่าคูซีกันดั้มนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้นะครับ มันลงในยานไซโคมิลได้นะ <laughs> ซึ่งแน่นอนไซโคมิลนะครับ มันต้องมาแน่นะ แต่ว่า New Type เนี่ย ตัวที่ลงได้รู้สึกว่าจะมีแค่เซต้ากับไฮนิวนะ เพราะว่าคูซีกันดั้มมันไม่ใช่นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของแคมเฟอร์นะครับแคมเฟอร์ตัวดาบตัวใหม่นะครับ ก็อาจจะมีคนเอามาใช้บ้างแต่คงไม่เยอะนะ แต่ตัวโล่เนี่ยเราน่าจะได้เจอนะครับ อย่างกันดั้มฟูนาเมอร์ทันเดอร์โบนะครับ แล้วก็กันดั้มบาบาทอสฟอร์มที่ หก นะครับ เพราะว่าเป็นแท็ก Lightning Fast นะ เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Master Gundam นะ Master Gundam นี่ก็มีบางคนที่เขาสุ่มไว้เยอะเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ เออ แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ตู้ของตอน Master Gundam ผมไม่ได้สุ่มนะ อ่า แล้วก็พวกหุ่นนะครับ ที่เป็น Lightning Fast หุ่นสร้างนะ ที่เราน่าจะได้เจอนะครับ ก็น่าจะเป็น แคสวาวนะครับ แคสวาวนี่น่าจะโผล่มา ส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะกล้าเอาลงกันหรือเปล่านะ ไม่ว่าจะเป็นฮายากุชิกิหรือเป็น จี บี ศูนย์ สี่ นะครับ ปลดร้อย แต่ในติเกียวปลดร้อยเนี่ยเคยเห็นนะ เออ ยังพอมีอยู่บ้างนะครับในเกียวปลดร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ เออ ไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง Destiny Impulse นะครับ อ่า ตัวนี้ก็น่าจะ น่าจะพอมีนะ หุ่นสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกหุ่น หุ่นสร้างนะ หุ่น เอส เอส อาร์ ที่ลงได้นะครับ ไอตัวกิจกรรมนี่รู้สึกว่าน่าจะยังไม่ทันได้ลงนะ เพราะว่ากิจกรรมน่าจะหมด อาจจะหมดพอดีหรือว่า หมดทีหลังด้วยซ้ำนะสำหรับ สำหรับไอเนี่ยนะ ตัวกิจกรรมนะครับ ไอ Duel Gundam ตัวใหม่อะนะ อ่ะ ทีนี้มาดูในแท็กของ Rival บ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวติ๊กเอาไอ้นี่ออกก่อน Lightning Fast ออก แท็ก Rival นะครับ มีหลายตัวที่น่าจะได้เจอเลย <laughs> นะครับ ตัวแรกเลยคือ คิวเบเล่นะครับ คิวเบเล่มาแน่นะ ในยานไซคอมิวอีกเช่นกัน รวมถึงซาซาบี้นะครับ โอ้โห งานนี้ตายแล้ว เราต้องเจอยานไซคอมิวเต็มสูบเลยเนี่ยนะ <laughs> ทั้งในส่วนของเซต้าใช่ไหมไฮนิว คิวเบเล่ ซาซาบี้นะครับ แล้วก็แบนชี อ่า ใครที่มีครบนี่ เต็มเต็มนะ <laughs> เต็มเต็มทีมไซคอมิวนี่แบบยิ้มเลยนะ นะครับ ตัวมันเยอะนะครับ อ่า แล้วก็ ส่วน Master Gundam เนี่ยก็ติดอยู่ใน Rival เช่นกันนะ แต่ว่าเวลาลง Master League เนี่ยมันก็จะได้แค่ buff เดียวนะครับ buff เดียวอ่าแต่ว่า ของ Rival เนี่ยก็จะมีตัวโล่เด่นๆอยู่หลายตัวนะ นะครับ นอกจากแบนชีใช่ไหมก็จะมีจัตติดนะครับ ตัวปั้นอย่างซูเปอร์ไฮเปอเรียนกันดั้มนะครับ แล้วก็กันดั้มฟูนาเมอร์ทันเดอร์โบนี่ก็ติดอีกเหมือนกันนะ ติดอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นหุ่นสร้างเอามีนี่ตัวหนึ่งนะ ตัวโจมนะครับนอยซิลแต่ว่าไม่ค่อยมีคนสุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็พอมีนะ สำหรับตัวโจมนะครับ อืมที่คิดว่าน่าจะได้เจอ ก็น่าจะเป็นไนติงเกลเหมือนเดิม ส่วนตัวอื่นไม่แน่ใจว่า จะมีใครเอาเพเนโลเป้ปลดร้อยมาลงหรือเปล่านะ เพราะเห็นเห็นแบบพวกต่างประเทศเขาก็ปลดไอ้เพเนโลเป้นะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ปลดนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นสุ่มตัวโจมอยู่แล้วนะพวก เอส เอส อาร์ ตัวโจมผมไม่ได้ปลดมาลง Master League เท่าไหร่หรอก ถ้ามีตัว ยู อาร์ อยู่แล้วนะครับ อาร์เซเลโกเฟมเคยเห็นบ้างนะ น่าจะได้เจออยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ตีสั้นนะ พวกไนติงเกลอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นแบบตัวที่ตีไกลสักเท่าไหร่ นะ ส่วนของผมเนี่ยนะครับ ผมจัดไว้ สาม ทีมด้วยกันนะอ่าอันแรกก็จะเป็นทีมของ Lightning Fast นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูนะ ผมอาจจะเล่นทีม Rival นะครับ อ่านี่ก็เป็นทีม Lightning Fast ที่ผมจัดนะ ก็จะมี High New นะครับ เป็นตัว damage นะ แล้วก็ตัวช่วยยิงนะครับ อ่าก็จะเป็นในส่วนของ Unicorn นะ แล้วก็ Caswell นะครับ ตัวโล่นะ ก็จะมีบาบาทอสฟอร์มหกนะครับ กับ Destiny นะ ซึ่งถ้าจะเล่นทีมนี้อาจจะต้อง แต่ผมคิดว่าไม่ต้องหรอกนะ <laughs> อาจจะต้องปลด Destiny ตัวนี้นะครับ ให้เป็น เอส พี ร้อย เพิ่มนะครับ อืม จริงๆก็อยากจะใช้อีกตัวหนึ่งนะ ก็คือ Foul Loss แต่ว่า คือมันต้องเก็บ Morale Point นะครับ เราก็ไม่แน่ใจ นะ แต่ข้อเสียทีมนี้เท่าที่ผมคิดนะ High New ครับ มันจะเป็นข้อเสียเพราะว่ามันจะวิ่งออกก่อนเพื่อนนะ เออ ถ้าเกิดปรับค่า Mobility ไม่ได้นะครับ กรณีที่เจอทีมที่อ่อนกว่าเนี่ย นะ พลังน้อยกว่าเราเนี่ย ถ้าเราจัดทีมบุกเต็มเลยก็อาจจะได้นะ อาจจะได้ แต่ว่าถ้าเกิดเจอพลังสูสีกันเนี่ย น่าจะไปได้ยากนะครับ อ่ะ โตมานะ ก็จะเป็นทีมของ New Type นะครับ อ่า ทีม New Type อยู่ไหนเอ่ย New Type ที่จัดไว้ อ่ะ ก็จะเป็นทีมนี้นะครับ ทีม New Type อ่ะ ก็จะเป็นซาซาบี้นะครับ ช่วยยิงนะ คิเบเล่ช่วยยิงนะครับ แล้วก็ damage หลักจะเป็น High New แต่ว่า ก็ดูแล้วอาจจะต้องไปปลดตัว <laughs> ตัวโล่นะครับ ตัวโล่นะที่เป็น ดี โอ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะได้ รับ buff อยู่มันเป็น Rival นะแล้วก็ติดอยู่ในยานิวไทนะครับแล้วก็ตัวนี้นะ ซึ่งก็ไม่ค่อยอยากปลดเท่าไหร่ทั้งทีโอทั้งไอซาคุทีคัตตอมเลยนะแม้ว่ามันจะได้รับ buff เป็น Rival แล้วก็ อยู่ในยานนิวไทได้นะครับอืมคืออยากอยากรอปลดไอ้พวกนั่นมากกว่าที่มันอยู่ไซคอมิลมากกว่า รอให้มียานไซคอมิล limited หรือว่ายานไซคอมิลมันหลุดมานะครับอันนี้ก็แบบอาจจะ อาจจะทนเล่นไปแบบนี้นะ หรือไม่ก็ใส่เป็นตัวโจมนะเพราะว่าอันนี้มันจะตัวโจมมันก็จะดุหน่อยนะครับเออตัวโจมมันก็จะดุหน่อยอาจจะใส่ยูนิคอร์นเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นนิวไทนะครับ ก็ น่าจะประมาณนั้นนะถ้าเกิดถ้าเกิดผมจะลงทีมนิวไทเนี่ยนะ แต่ดูแล้ว มันก็จะมีข้อเสียที่โล่อีกเหมือนกัน <laughs> คือไม่อยากปลดร้อยนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับอีกทีมหนึ่งที่ผมจัดเตรียมไว้ก็จะเป็นในส่วนของยานไรวัลนะครับอ่าอันนี้ ตัวโล่ดูใช้ได้นะเพราะว่ามีในส่วนของจัตติดนะครับอ่าจัตติดนี่ก็ได้ buff ของไรวัลอยู่นะครับ แล้วก็ได้ buff ของยานไรวัลด้วยแล้วก็ ตัวนี้นะครับปลดล้านหนึ่งนะ กันดั้มซูเปอร์ไฮเปอเรียนเนี่ยนะครับ อ่านี่ก็ถือว่าหนาระดับหนึ่งหนาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ช่วยยิงเนี่ยครับก็จะเป็นคิวเบเล่นะที่ได้ buff Rival มานะครับ แล้วก็ในส่วนของซาซาบี้นะก็จะเป็นตัวช่วยยิงนะครับส่วนตัวที่เป็น damage หลักและเป็นตัวล่อนะก็คือไม่ได้ buff ของยานนะครับอ่าก็คือในส่วนของไฮนิว นะตรงนี้จะทำให้ ตัว mobility ของไฮนิวนะครับลดลงไป นะลดลงไปแล้วก็อาจจะใช้วิธีการสวนแล้วลุมเอาอะไรประมาณนั้นนะแต่ถ้าเกิดเจอทีมที่พลังน้อยกว่ามันไม่น่ามีปัญหาเราน่าจะใส่ตัวบุกเข้าไปได้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าอาจจะเติม เติมตัวปลดร้อยอะไรสักตัวเข้าไปจริงๆผมก็ว่าจะปลดไนติงเกลอยู่นะ นะครับก็ดูดูอยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงลองดูอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็ลองใส่อะไรที่มันอยู่นอกยานไดวอลมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับมาช่วยยิงแต่ว่า mobility บางทีมันก็น้อยกว่าคนอื่นนะคือมันต้องลองปรับระหว่างที่สู้กับทีมคู่ต่อสู้นะแต่คิดว่า นะครับคิดว่าน่าจะได้ สองแสน แต้มห้าดาวไม่ยากนะครับเท่าที่ดูนะของผมเนี่ย <laughs> นะ ก็เรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับตัวที่ลงได้ก็อย่างที่ดูไปก่อนหน้านี้นะช่วงที่ดูในเว็บนะครับ ก็ลองจัดดูลองเตรียมเตรียมไว้ก่อนเพราะว่าผมคิดว่ารอบนี้ Master League น่าจะมาไวนิดนึงนะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนช่วง dead air นะครับมันเป็นช่วง dead air ที่ยังไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมาเลยนะ ผมคิดว่าอาจจะประมาณวันที่สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยแหละช่วงนี้นะคือไอ้เฟสอันนี้มี Assault จบนะครับมันต้องมีอะไรมาบ้างอ่ะไม่งั้นมันจะเหมือน ลอยเลยนะลอยอยู่แบบ หลายวันเลยนะครับไอ้กิจกรรมนี้คือจบหมดแล้วนะส่วนมากก็เล่นกันจบหมดแล้วนะครับก็มันจะมีแค่เก็บเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่า Master League รอบนี้จะมาไวหรือเปล่า เพราะว่าเขาอาจจะเร่งให้ไวขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้มีไลฟ์ของทีมงานมาแล้วช่วงปลายปีเนี่ย มันน่าจะมีกิจกรรมช่วงปลายปีนะครับ รวมถึงตู้ ตู้ limited ที่มียา limited ใหม่ๆนะเข้ามานะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็มาพูดคุยนะครับ เรื่อง Master League ซีซั่นหน้านะครับซีซั่นเจ็ดนะ ไว้เท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์พูดคุยกันในช่องนะ รวมถึง Subscriber ทุกคนนะครับ แล้วก็สมาชิกรายเดือนคุณ ซี เค คุณปรมัตถ์และก็คุณภาคินด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ